ระดมทุกภาคส่วนของสังคม ร่วมกันหาคำตอบ
สวยที่นี่ก็สวยนะเนี่ย
อ้าวพี่แตม
เอาเล้งเป็นไงบ้างมาเขาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เจอนานเลยนะเราอะเป็นไงอะ
<laughs> สบายดีฮะ เอ้าท่านผู้ชมมาด้วยเหรอครับ <laughs> สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ
ครับผมเล็กณัฐพลครับ
ผมสแตมภาวสินนะครับ วันนี้เล้งกับสแตมพาทุกคนมาสู่เทศกาลงานออกแบบปักใต้
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
หรืองานปักใต้ Design Week สองพันยี่สิบห้า
อ่า
มาในธีมอะไรรู้ไหมปีนี้
ทีมอะไรครับ
มาในธีม South Paradise
ครับผม
มาใต้บายใจถึงหวันคร
โอั้
บ
และนี่นะครับไม่ใช่แฟชั่นที่มีดีแค่สวย แต่เป็นแฟชั่นที่บอกถึงเรื่องราวศิลปะของชาวใต้โดยเนื้อแท้ครับ
ใช่ครับผมในงานเนี่ยมีไฮไลท์สำคัญมาก ๆ เลยนะ มีนิทรรศการที่ทำโดยคณะอาจารย์และนักศึกษาชั้นปีที่
หึ ครับ
สาม และปีที่สี่
ครับผม
มหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีสงขลาครับผม
ครับผม
โดยการนี่เลยนำผ้าปาเต๊ะและผ้าบาติกเนี่ยมาถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตของคนใต้นะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งใช้ลวดลายสีสันอันเป็นเอกลักษณ์และมีเทคนิคพิเศษมาก ๆ เลยครับ
ครับ แล้วพี่สแตมรู้ไหมครับว่าผ้าปาเต๊ะกับผ้าบาติกแตกต่างกันยังไง
อืมจริงๆยังยังแยกไม่ค่อยออกเลยเร่งอธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิ
อ่าอยากรู้แล้วสิ
อืม
ครับผ้าปาเต๊ะนะครับก็จะมีลวดลายที่สวยงามสีสันสดใสที่สดสะท้อนเหมือนกับแสงแดดหรือท้องทะเลนะครับใช่ส่วนผ้าบาติกนะครับจะเป็นผ้าที่ศิลปินนะครับนำมาเพ้นลงผืนผ้าหรือมาวาดเขียนให้เราได้สวมใส่กันครับ
อ๋อ จริงๆเท่าที่ฟังก็คือนี่เนี่ยที่สวยๆข้างหลังเนี่ยก็คือแบบตัวอย่างของผ้าปาเต๊ะและผ้าบาติกเลยเนาะ
ใช่ครับ ตัวอย่างใช่ใช่ตัวอย่างบางส่วนใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยคือธรรมชาติโดยแบบเอกลักษณ์ของผ้าปาเต๊ะและผ้าบาติกอ่ะมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วแต่ในงานเนี้ยมันจะสำคัญแล้วมันจะแปลกกว่าที่อื่นๆเลยตรงที่ว่ามันเป็นการออกแบบที่ไม่ได้ตามกระแสอ่ะคือเขาออกแบบโดยการผ่านการถ่ายทอด
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
วัฒนธรรมวิถีชีวิตแล้วก็ผ่านหัตถกรรมใต้นะครับก็คือมีความเป็นแบบร่วมสมัยและออกแบบต่างจากที่อื่นแน่นอนครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถือว่าเป็นศิลปะที่ไม่ใช่ธรรมดาแต่เป็นศิลปะที่สอดแทรกความเป็นใต้ให้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยถูกต้องเลยบอกเลยว่าใครๆก็ใส่ได้นะผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่ใส่ได้ทุกโอกาสเลยแล้วก็คือยิ่งไปกว่านั้นคือใส่แล้วทำไมรู้ไหมน้องเล้ง
อืม อืม อ่า แล้วทำไมครับ
ไม่ใช่บินได้นะ
<laughs>
ใส่แล้วรายได้กลับสู่ชุมชนด้วยนะเอ้อไหนลองแบบลองมาเดินแบบให้ดูหน่อยสิเออในเมื่อเราเป็นแบบนักแสดงแล้ว
โอ อย่าเพิ่งเดินสิ
โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงใส่แล้วเป็นยังไง
พี่เห็นผ้าสวยๆนี้ไหม
อ่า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 
เขามีผ้าสวยๆเขาก็ต้องมีสโลแกนด้วย
อ่าอ่า อ๋อสโลแกน
พี่ลืมแล้วเหรอ FOS อ่ะ
อืมได้ได้ได้
อ่ะบอกท่านผู้ชม FOS คืออะไรครับ
FOS เหรอขอนึกก่อน
ใช่
FOS เหรออืม
ใช่ครับ
Fashions of the South ครับแปลว่าอะไรนะ
เพราะผ้าไทยไม่ใช่แค่ใส่สนุก
แต่ใส่แล้วรู้สึกถึงบ้านครับ
อ่ะมาเรามาพร้อมกันแล้วกัน
อ่ามามามา
สามสี่ FOS เพราะ
Fashions of the South เอาอีกแล้วเอาอีกรอบอีกรอบไปไปไป
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบเอาอีกรอบอ่ะ FOS
Fashions of the South
เพราะผ้าไทยไม่ใช่แค่ใส่สนุก
แต่ใส่แล้วรู้สึกถึงบ้านครับ
ใช่ครับ <laughs> ไป
ไปกันไหมไปกันไหม อ่ะเตรียมไปนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง Thailand Soft Power นะครับยังไงก็ขอฝากรายการสนทนาปัญหาประชาชน Talk Together ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทางช่องททบห้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้เล้งกับสแตมขอลาไปก่อนแล้วก็เตรียมไปดูงานกันต่อนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันที่งานนะ
สวัสดีครั บ ไป
ไปไปพุ่งเข้าไปเลยได้ไหม
วันที่ยี่สิบห้า